พาหนะห้าของพระเจ้าจันทปัชโชตปณะก็ วาหนานิ อันว่าพาหนะทั้งหลายกุลังกุลานิปัญจะห้าวิติคืออันนี้ไม่ตรงกับตัวนี้นะครับกะเลนุกาอันว่าช้างพังอภัทวตีนามะ ชื่อว่าภัทวดี คัจติย่อมไป ปัญญาสโยชนานิกุลังกุลานินะตัวนี้มีทั้งหลายนะครับ สิ้นโยชน์50ทั้งหลายเอกทิเวสังในวันหนึ่ง ทาโสอันว่าทาสกาโกนามะชื่อว่ากากะกัจติย่อมไปสถิโยชนานิ สิ้น อันนี้ทั้งหลายแน่นอนสิ้นโยชน์60ทั้งหลาย เอกทิวสังในวันหนึ่ง อัสสาอันว่าม้าทั้งหลายทเวสองวิติคือเวละกังสิจะอันว่าม้าชื่อว่าเวละกังสิด้วย มุญชะเกสิจะอันว่าม้าชื่อว่ามุญชะเกสิด้วย ขัดฉันติย่อมไปติอันติม้าสองตัวใช้อันติขวามือ โย ชนะสตังสิ้นร้อยแห่งโยชน์นิสัสสะเอกทิวิสังในวันหนึ่ง หัตถีอันว่าช้างเสยังเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐีนาลาคิริ ชื่อว่านาลา คิรี คัจติโยกมาเหมือนคำต่อเหมือนกับคล้ายๆเมื่อกี้นี้แปลว่าย่อมไปวิสติโยชนะสตังสิ้นโยชน์สิ้นร้อยแห่งโยชน์นิสัสสะ20ต่อไปเลยนะครับเอกทิเวสังโยกมาเหมือนกับ สิ่งที่เมื่อกี้ผ่านมานะครับ ในวันหนึ่งแล้วก็อเหสุง ได้มีแล้วรัญโยแก่พระราชาประวัติที่จะได้พาหนะเหล่านั้น ขิละได้ยินว่าโสราชาอันว่าพระราชานั้นพุทเทคันเมื่อพระพุทธเจ้าอนุปันเน เอเหมือนกันนะครับ ไม่อุบัติ แล้วไม่อุบัติแล้ว อุปถาโก ราชาเนี่ยเป็นอุปถากอิสรัสสะเอกสะอิสรัสสะอุปถาโกเป็นอุปถาก ของชนผู้เป็นใหญ่เอกสะคนหนึ่งอโหสิได้เป็นแล้ว อเถกะทิวสัง อัฏฐคันภายหลัง ทิวสังณ วัน เอกะหนึ่ง คันภายหลังณวันหนึ่งอิสเล เอคันเมื่อชนผู้เป็นใหญ่ตัสมิงนั้นทันตวาไปแล้วพหินคลังสู่ ภายนอกแห่งพระนคร นหาตวา อาบแล้วอาคัจฉันเต มาอยู่ เอโกพระปัจเจกพุทโธปัจเจกพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าเอโก องค์หนึ่งปวิสสิตวา เข้าไปแล้วอานัคลังสู่พระนครบินดายะ เพื่อก้อนข้าว อะลภิตวาไม่ได้แล้ว ภิกขัมปิแม้ ซึ่งภิกษาเอกังอย่างหนึ่งสักละนคละวาสีนังอมาเลนะอาวัตติตัตตา เพราะความที่ ราชนานังแห่งชน เพราะความที่แห่งชน เมื่อกี้ต้องอ่านว่าสักละนคละวาสีนังชนานังมาเลนะอาวัตติตัตตา เพราะความที่ แห่งชนทั้งหลาย อันนี้ไปขยายชนานัง ก็ต้องเติมผู้ตัวอันเข้าไปผู้วสะอยู่อันนี้นคเลในพระนคร ทั้งสิ้นสักละสักละคือทั้งสิ้นแล้วก็เติมโดยปกติ มาเลนะมาขยายมาเลนะขยายชนานัง เป็นผู้ตัวอันเป็น คนก็เลยเป็น ผู้ อันมาร ให้หมุนไป ทั่วแล้วให้หมุนไปทั่วแล้วให้หมุนไปทั่วแล้ว นิคามิ อิอาคม ไม่ใช่อิทัสอีเป็นอิออกไปแล้ว ปัตเตนะด้วยทั้งบาท ด้วยทั้งด้วยเดินตามพ่อมีด้วยทั้งด้วยทั้ง นะของตติยานะครับด้วยทั้งบาทยถาโทเตนะ เอนะเอนะขยายกันก็เลยพูดตัวอันเข้าไปอัน อันตน อันอันตนโทวุล้าง โทวุในความล้าง แล้ว ยถาอย่างไร อันอันตนล้างแล้วอย่างไร อัฏฐะครั้งนั้นมาโลอันว่ามาร อุปสังกมิตวา เข้าไปหาแล้ว นางปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น อัญญาตกะเวเสนะด้วยเพศ อันใครๆไม่รู้แล้ว ปัจเจกพุทธสานัคละทวาลังสัปปตกาเลในการแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า ถึงพร้อมสัมปตะถึงพร้อมแล้ว นักละวทังซึ่งประตูแห่งพระนครอันนี้คือสัตตะปุจฉิถามแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญกินจิ อาหารวัตถุอันว่า อาหารวัตถุอันว่าอาหารวัตถุ กินจิอะไรอะไรโวอันท่าน รัตถัง ได้แล้วอปิบ้างหรืออิติดังนี้ ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหากล่าวแล้วว่าปนะก็อตวังอันว่าท่านกลิกระทำแล้ว อารัพนาการังซึ่งอาการ คืออันไม่ได้เมแก่เราจริงหรืออิติดังนี้ มาโลอันว่ามานาหากล่าวแล้วว่าเตนะหิ เตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าท่านอนิวัตติโตวา กลับแล้วปวิสัทธะขอจง เข้าไปปุณะอีก อิทานิขั้นอิทานิในการนี้อมิมะอหังอันว่าเรานักลิสามิจะไม่กระทำ อิติดังนี้ นาหังมาจากนะบวกอหังปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหะกล่าวแล้วว่าอาหัง อาหังอันว่าเรา นะนิวัตติสามิ จะ ไม่ กลับ จะ ไม่กลับ ปุณะอีกอิติดังนี้
ที่
ก็สัจเจถ้าว่าปัจเจกพุทโธหะประธานให้เกียรติตัวนี้ อันนี้แปลว่ากลับนิวัตเตยะ พึงกลับไซใครกับพระปัจเจกโอเคปุเจกพุทโธพระปัจเจกพุทธเจ้า อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านิวัตเตยะพึงกลับไซขั้น โสมาโลอันว่ามารนั้น สิงแล้วโอเค อันว่ามารนั้น อธิมุจจิตตวาสิงแล้วสรีเลในสรีระ สักกะนครวาสีนางชนานังเติมเข้าไป สิงแล้วสิงในไหนอะในทีละ ของชน 4 6ชนานังชนะสัญญาชนะชนานัง ของชนทั้งหลายลงท้ายในนางนางเติมคู่คนก็เติมคู่ผู้อยู่วัสสาธาตุผู้อยู่อนัคคะเลในพระนคร สักการะทั้งสิ้นโดยปกติปหริโตวา กลบแล้วปานิงซึ่งฝ่ามือกะเลยะพึงกระทำหัสนะเกลิง ซึ่งการหัวเราะและการเยาะเย้ยปุณะอีก ปัจเจกพุทเทหัวเราะเยาะเย้ยอีกในพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าง่ายว่าง่ายนะครับ ในพระปัจเจกพุทธเจ้าอนิวัตเต ไม่ นิวัต กลับเตแล้ว ท่านมาโลอันว่ามารอันตรธายิอีกแล้ว อันตรธานแปลว่าหายไปหายไปแล้ว ตัถะฐาเนเอวะ ฐาเนในที่ ตถะนั้น นั่นเทียวในที่นั้นนั่นเทียวในที่นั้นนั่นเทียว อัฏฐะครั้งนั้นโสอิสโลอันว่าชนผู้เป็นใหญ่นั้น ยถาโทเตนะปัตเตนากัจฉันตังปัจเจกพุทธังทิสวาวะ เห็นแล้วซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าอังอัง เติมผู้ตัวอันผู้ มาอยู่ ด้วย ทั้งบาท ยถาตัวเตนะ บาทมีอันตัวแรกแล้วก็อันตัวที่สองอันตน โทวุ ล้างแล้วยถาอย่างไรวะเทียว วันทิตวาไหว้แล้ว ก็หมายถึงพูดปุฉิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ กินจิอาหารังอาหารวัตถุ อาหารวัตถุ วัตถุนะครับอันว่าอาหารอะไรอะไรอันว่าอาหารอะไรอะไร ตุเมหิเติมเข้าไป ตุมเอหิอันท่าน อาหารมโยโนมังมามังเหโนมยาเมอังเหหิโนนี่อันท่าน อันท่าน อาตุมเหหิอันท่าน รัตทัง รัตทังเป็นหิเป็นนะรัตทังได้แล้วอปิบ้างหรืออิติดังนี้ ปัจเจกพุทธว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหากล่าวแล้วว่า อันนี้มหาวุตโตวุโสติอาหาวุตโตติตัวนี้เป็นอาหังอาวุโสอิติอาหังอันว่าอาตมาจริตโตวานิขันโต อาหังอวัตมาเติมเป็นผู้ออกมาแล้วนะครับ ย่อมเป็น ก็คือเป็น แล้วก็ผู้ก็คือแทนโคนเป็นผู้ เที่ยวไปแล้วตัวนี้ต้องเที่ยวไปแล้วแต่ตัวนี้ตอบไปแล้วเที่ยวไปอยู่นะครับ หรืออาจจะไปโยกเอาอันตะตัวนี้มาก็เป็นไปได้ เที่ยวไปอยู่คิดว่าอาจจะเอาอันตะตัวนี้มานะครับเที่ยวไปอยู่ แล้วตัวนี้มาขยายกริยา ก็เลย ไม่ต้องมีวิคำวิเศษณะแล้วนะครับก็เป็นออกมาแล้วนอนหนูนึกถึงมอมาแล้วกันออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วอ๋อ เที่ยวไปอยู่ออกมาแล้วโอเคเข้าใจแล้ว อัมหิย่อมเป็นเป็นเป็น อาตมาเป็นย่อมเป็นอิติดังนี้ โสอิสโลอันว่าชน ผู้เป็นใหญ่โสนั้นจินเตสิ คิดแล้ว คิดแล้วอิ ย่อมพูดว่า อโยอันว่าพระเป็นผู้เป็นเจ้าอันว่าพระผู้เป็นเจ้า อะกะเถตวา ตถาอะไม่กล่าวแล้ว ปุฉิตังวจนัง ซึ่งคำ มยาอันอันเราปุฉิตังถามแล้ว วัตติย่อมกล่าวอัญญังวจนัง ซึ่งคำ อื่นกินจิอาหารวัตถุ อันว่าขึ้นใหม่ อันว่า อาหารวัตถุอะไรอะไร อเยนะรัตทัง อเยนะรัตทัง วัสติภวิสติจักเป็น จะเป็นของ อเยนะ อันพระผู้เป็นเจ้าละทางได้แล้วภวิสติจะเป็น นาหาไม่ได้ อิติดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้น แลดูอยู่ซึ่งบาทใครแลดูอยู่อิสโลอันว่าชนผู้เป็นใหญ่ อิสโลอันว่าชนผู้เป็นใหญ่โอโลเกนโตแลดู อันตะอยู่ปัตตังซึ่งบาท ทิสวาซึ่งบาท อัสสะปัจเจกพุทธัสสะของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ทิสวาเหและปัตตังซึ่งบาทจุดถังอันเปล่า อวิสหันโต ไม่อาจอยู่อันตะอยู่ โสโลหุตวาปัตตังคเหตุง เพื่ออันเป็นผู้กล้า หุตวาเป็นข้าหารับเอาปัตตังซึ่งบาท เกเหภัตตัสสะอัตโนนิธิตานิธิตภาวังอาชานะนะตายังตายะ เพราะความที่ เพราะความเป็นคืออันไม่รู้ น่าจะเป็นเอวะสมาส อภาวะ ภาวังซึ่งความที่ แห่งภัต ซึ่ง เพราะ ซึ่งความที่แห่งภัตอันนี้ซึ่งความที่ แห่งภัต ในเรือน เป็นภัตสำเร็จหรือไม่เป็นภัตสำเร็จแล้วหรือไม่สำเร็จแล้วแก่ตน จบนี่วัตวากล่าวแล้ว ว่าภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห อันว่าท่านทำไมไม่มีทั้งหลายไม่ทราบโถกังกาลังยังการหน่อยหนึ่ง อันนี้ปันนาเปอันนี้ยังการให้อยู่ทับ อิติดังนี้ประธานคนเดียวกัน ประธานน่าจะเป็นตุมเหอันว่าท่าน ยังการให้อยู่ทับดังนี้ปุ๊บ ไปแล้วนะครับคันตวาไปแล้วข้าลังสู่เรือนเวเคนะโดยเร็ว โดยเร็ว เครื่องหมายคำพูดวิ่งไปปุจิตวาถามแล้ว ว่าภัตตังอันว่าภัต อัมหากังเพื่อเราทั้งหลาย อันนี้อัมหากัง ตัวนี้ตุมหากังคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เราอันนี้ท่าน เพื่อเราทั้งหลาย นิธิทังนิธิตัง สำเร็จ แล้ว เนื่องจากเป็นคำถามเลยเติมกิงเข้าไปกิงหรืออิติดังนี้ ขั้น วัจเนครั้นเมื่อคำว่าเครื่องหมายคำพูด พัตตัง ย้อนกลับพัตตังอันว่าพัดอัมหากังก็เป็นตุมหากังเพื่อท่าน อันนี้เพื่อเรานะครับอันนี้อันนั้นถามว่าเพื่อท่าน นิจิตตังสำเร็จแล้วอิติดังนี้ อุปถาเกนะอันอุปถาวุตเต กล่าวแล้วว่าอาหากล่าวแล้วว่าตรงนี้รอไว้ก่อนเครื่องหมายคำพูดตาตาดูก่อนพ่ออัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นสัมปันนะเวคาตโลผู้มีความเร็ว อันถึงพร้อมแล้วกว่าตยากว่าเจ้านัตถิย่อมไม่มี อันนี้กำลังคุยกับคนใช้นะครับ ก็คืออิสระ ชนชนผู้เป็นใหญ่อิสระชนอิสโล ว่าชนผู้เป็นใหญ่เนี่ยไปให้คนใช้วิ่งไปเอา บาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้ามา อันนี้ก็คือพูดกับคนใช้หมดเลยนะครับตะวังอันว่าเจ้าประธานตะวังเจ้าปัตตวาถึงแล้วพระทันตังซึ่งท่านผู้เจริญตังนั้นชเวนะด้วยการแล่นไปสีเคนะอันเร็ว อาหากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญให้พูดตามนี้นะข้าแต่ท่านผู้เจริญนะคนใช้พูดตามนี้นะครับตุมเหอันว่าท่านอันว่าเจ้าหรืออันว่าท่านเนี่ยเทถะอ๋ออันว่าท่านให้พูดว่าอันว่าท่านเทถะอันว่าท่านคือพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับพันเตเนี่ยนะครับ เทถะขอจงให้ปัตตังซึ่งบาท อิติดังนี้วัตวา ไปแล้วนะครับแล้วก็ขเหตวาเมื่อรับเอาแล้วเจ้ารับเอาแล้วนะครับ ปัตตังซึ่งบาทเนี่ยเอหิจงมานะเจ้าจงมานะครับ โดยเวเคนะโดยเร็วอิติดังนี้ กล่าวกับใครกล่าวกับ อุปติถากังตังอุปติถากังกะอุปถากนั้น อุปถากก็คือคนใช้นะครับ กับอุปถากนั้น ตังอุปถากังโสอุปถาโกอันว่าอุปถากนั้น ปักขันทิตวาแล่นไปแล้ว เอกวัจเนนะเอวะ ด้วยคำคำ เดียวเอวะนั่นเทียวคเหตวารับแล้ว ปะตังซึ่งบาทอาหารินำมาแล้วนำมาแล้วอี ทัสสะอีเป็นอี อิสโลปิประธานแม้อันว่าชนผู้เป็นใหญ่ ขียา ปุเรตวาเนนิยะยังกัมปัตตัง ปัตตังยังบาท ปุเรตวาให้เต็มปุระให้เต็มแล้ว โภชนะสะด้วยโภชนะอัตโนของตนเครื่องหมายคำพูดวิ่งไปอาหากล่าวแล้วว่า เครื่องหมายคำพูดเริ่มต้นใหม่ประธานตวังอันว่าเจ้า คันตวาไปแล้วพอไปแล้วใช่ไหม สีคังพลันก็คือเร็วนะพลันอิมัง ปัตตัง ลักขิยาเน นาเป เนเนี่ยอีกทีหนึ่ง พอเนก็ยังกรรมก็คืออิมังปัตตังยังบาทนี้ สัมปะเทหิ จงให้ ทาธาจงให้ ถึงพร้อม อายสะแก่พระคุณเจ้า อาหังอันว่าเรา จะให้ส่วนบุญนี้นะครับ เทมิ เตนติสีถามิมะมิใช่กับอาหังจะให้ปัจจุบันนะครับใกล้อนาคตจะให้ปัตติงซึ่งส่วนบุญนะครับอิโต ปิณฑปาตโต แต่บิณฑบาตโตปัจจัยแต่ข้างโดยแต่จาก แต่บิณฑบาตนี้ เตแก่เจ้าอิติดังนี้ ประธานคืออะไรประธานคือโสโสอุปถาอุปถาโกอันว่าอุปถากนั้นก็คือคนใช้นะครับเอตวาขาธาตุรับแล้ว ตังปัตตังซึ่งบาตนั้นกิยากรรมครบ คันตวากิยาไปแล้วชเวนะตัวขยายด้วยการแล่นไป กิยาทัตวา ถวายแล้วปัตตังซึ่งบาทปัจจกพุทธศาสตร์ตัวขยายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้ากิยาวันทิตวา ไหว้แล้ว ปัญจปฏิจิตเตนะ ด้วยอัน จิตตะตั้ง ไว้อติเฉพาะปัญจซึ่งองค์ห้าอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญประธานเวลาอันว่าเวลาอุปกัฏฐากิยา ถาตั้ง อุปะใกล้แล้วก็เติมแล้วเข้าไปตั้งใกล้แล้ว โอเคขั้นอาหังประธานอันว่าข้าพเจ้าอันว่าเราหรืออันว่าข้าพเจ้า ทัตโตจะเป็นผู้ไปแล้วด้วยอคโตจะเป็นผู้มาแล้วด้วยชเวนะอันนี้คือกิยานี่คือตัวขยายชเวนะ ด้วยการแล่นด้วยการแล่นไปชแวบแล่นไป อติสีเคนะ อันสีคะเร็วยิ่งอติยิ่ง เป็นอันนี้เป็นแล้วก็อัมหิย่อมเป็น อัมหิอัมหะอาหังใช้กับอหิ ประธานวหานานิอันว่าภานะทั้งหลายปัญจห้า ตัวขยายเพิ่มมาก่อน ปัณณละสะ ปัณณละสะสติสัตตวีสติสัตตะคมนะสมัฏฐานิ อัน สามารถ คมนะเพื่ออันไป สัสสะเพื่ออันไป ปนรัสสะ50และสัตถี60และ100และ120 โยชนานังแห่งโยชน์ทั้งหลายยังขยายอยู่กิยานิพพัตตันตุจงบังเกิด เมแก่ข้าพเจ้าเป็นกรรมพระเลนะด้วยผล ขยายชวสะชแวมาด้วยการเล่นไปเอตัสสะนั่น เม อาหังมะยังโนมังมะมังเหโนมะยาเมอมิโนมะมะมะมังเมอมากังสมากังโนเม4 6 4 กับ 6เมื่อเป็นประโยชน์อนาทรเมื่อข้าพเจ้าเมื่อกระผมหรือเมื่อข้าพเจ้า อาขัดฉันตัสสะ6เหมือนกันนี่ก็6เหมือนกัน มาอยู่ด้วยคล้ายๆกับผู้มาอยู่ด้วยแต่เราไม่ใส่ผู้นะครับเพราะมันมีเมื่อนี้ไปแล้ว มาอยู่ด้วยขัดฉันตัสสะไปอยู่ด้วย ประธานเอาใหม่สรีรังอันว่าสรีระตัดตังร้อนตัดตาตากแดดก็คือร้อนตังแล้วร้อนแล้วกิยาร้อนแล้ว ตัวขยายสุริยเตเชนะ เอนะแปลว่า เพราะด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งเพราะเตชะเดชสัตสะแห่งพระอาทิตย์ ขั้นขึ้นใหม่อาณาอันว่าอาชญาเมของข้าพเจ้า โหตุจงเป็น สุริยเตชะสถิสาเอาจงเป็นมารอบหนึ่งก่อนจงเป็นเช่นเดียวกับด้วยเช่นกับด้วยนะครับ เช่นกับด้วย เช่นกับด้วยสามพยางค์นะครับ เช่นกับด้วย จงเป็นเช่นกับด้วย เดชแห่งพระอาทิตย์สัตสายพระอาทิตย์โหตุจงเป็น นิพพัตตะนิพพัตตัฏฐาเน ฐาเนอะ ในที่แห่งข้าพเจ้าเติมเข้าไป บังเกิดแล้วบังเกิดแล้วทะเลนะด้วยผล ตัสสะกัมมัสสะ แห่งหกแห่งกรรมนั้น หาประธานวรรคแรกปัตติอันว่าส่วนบุญตัวขยายอปิณฑปาเต ในบิณฑบาตอิมัสมิงนี้ สามิเจนะขยายอันนาย ทินนากิยา ให้แล้วเมแก่ข้าพเจ้าแก่เราคือแก่ข้าพเจ้า อันนี้นายลูกจ้างคุยกับนายก็เลยบอกแก่ข้าพเจ้า ขั้น ประธานอาหารอันว่าข้าพเจ้า โหมิจงเป็นกับจงมีอันนี้คือจงเป็นผู้มีส่วน ผู้มีส่วนอันนี้ก็เลยว่าจงเป็น ภาคีผู้มีส่วน อธิฏฐธรรมัสสะ แห่งธรรม ตุมเหหิอันท่าน ทิฏฐเห็นแล้ว โหมิจงเป็นอีกรอบหนึ่ง อนิสันเทนะด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก ตัสสาปฏิยาแจกอย่างรติ หก แห่งส่วนบุญ นั้น อิติดังนี้จบประธานปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็หมายพูดวัตวา กล่าวแล้วว่านิพพานังอกิยากล่าวว่าเรื่องอะไรก็คำพูดอยู่ตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ ก็คือคำพูดแล้วมาเอวังเติมเข้าไปตยาปัตติตะปัฏฐานา ปัฏฐนา อันว่าความปรารถนา เป็นไว้ก่อนตยาอันท่านปรารถนาแล้วเอวังอย่างนี้ โหตุ กิยา ของความปรารถนาจงสำเร็จ อิติดังนี้ โหตุ ละสะ ทีฆะอูเป็นอูลบสระหลัง